ก็สวัสดีครับขวัญใจชาวสวนวันนี้ตอน2ทุ่มนะครับก็มี ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์ เจอกับอาร์เซนอลซึ่งต้องบอกว่า ผมว่าค่อนข้างเดือดนะสเปอร์เนี่ยบอลของอังเก้เนี่ยเป็นบอลที่บุกแบบเต็มอัตราศึกแล้วต้องมาเจอบอล pressing มันๆ pressing หนักๆของอาร์เซนอลเนี่ย วัดกึ่นกันเลยนะ ว่าโค้ช ทั้งสองฝั่งเนี่ย ใครจะตึงกว่ากันนะดูผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งสเปอร์นะครับก็มีริชาร์ลิสันโซลันเก้บิซูมาแล้วก็มิกกี้ฟันเดอร์เฟน ก็เป็นตัวหลักตัวสำคัญของทีมทั้งนั้นเลยนะอาร์เซนอลเนี่ยก็ตัวเจ็บเยอะ มากๆสำหรับต้นฤดูกาลนะครับก็มีทั้งคีรันเทนนี่โทมิยาสึ มิเกลเมริโนดิแคทไลท์เนี่ยติดโทษแบนจากแมตช์ที่แล้วนะครับ กาเบรียลเยซุส คาราฟิโอลี่แล้วก็โอเดกาดเจ็บจากทีมชาติคาราฟิโอลี่ก็เจ็บจากทีมชาติเหมือนกันนะ ก็รวมๆแล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างขาดตัวหลักเยอะมากๆเลยวันนี้บอลสไตล์อังเก้ก็จะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโกเนี่ยก็จะเป็นวิคาริโอแบ็คขวาเป็นเปโดปอโลเซนเตอร์เป็นมิกกี้ฟันเดอร์เฟนน่าจะฟิต ผ่านความฟิตกลับมาลงสนามได้ก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย ยืนคู่กับคริสเตียนโรมิโลแล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นอุดุกี้ ตัวเชื่อมเกมเนี่ยเป็นอิบิซูมาครับแล้วก็ตัวเชื่อมเกมจากกลางอีกคนนึงก็จะเป็นปาปซา ปีกซ้ายเป็นซองฮงมินเพลย์เมเกอร์เป็นแจมเมดิสันแล้วก็ปีกขวาเนี่ยเป็นโอเดแบร์หน้าเป้าวันนี้ใช้เดยันคูลอฟสกี้นะครับ ก็รูปแบบการเล่นของสเปอร์เนี่ยคิดว่า น่าจะใช้อีบิซูมาโรเมโลแล้วก็มิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ย เป็นตัวรับบอลคอยเซตบอลจากหลังขึ้นมากลาง ส่วนอูโดกี้กับเปโดปอโลเนี่ยก็คือ ทำหน้าที่เสมือนเป็นปีกเป็นตัวริมเส้น แล้วก็ใช้เจมส์แมดิสันเนี่ยเป็นตัวจุดศูนย์กลางในการขึ้นบอลซ้ายขวาอะไรอย่างเงี้ย ซองฮงมินก็จะ ออกข้างมั่งหุบเข้ากลางมั่ง สไตล์การเล่นของคูลอฟสกี้วันนี้คิดว่าไม่น่าจะเป็นหน้าตัวเป้านะคิดว่าจะเป็นตัวสไตล์ false nine หรือว่าเป็นตัว forward ส่วนโอเดแบร์เนี่ยก็จะเป็นตัวหักเข้ามายิงจากด้านข้างก็เล่นคล้ายๆซองฮงมิน โดยรวมๆเนี่ยมันจะคล้ายประมาณว่าแจมเมดิสันกับคูลูเซฟกี้เนี่ยจะเป็น playmaker 2คนแต่ว่าคูลูเซฟกี้เนี่ยจะเป็น playmaker กึ่ง forward ส่วนซองฮงมินเนี่ยก็จะเป็นปีกกึ่งหน้าแล้วก็โอเดแบร์เช่นกันนะบอลของอังเก้เนี่ยบอกตามตรงว่าไม่มีเกียร์ถอยนะครับเกมลุกล้วนๆไม่ว่าจะนำจะตามจะอะไรก็แล้วแต่ก็จะเล่นเกมลุกตลอดไปนะ <laughs> ในฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยก็มาในแผน 4-3-3 เหมือนเดิมนะครับโกเนี่ยก็จะเป็นเดวิดลายาแบ็คขวาเป็นเบนไวท์เซนเตอร์เป็นชาลิบากับเบียลมากันเยสแล้วก็แบ็คซ้ายเป็นยูเลนทิมเบอร์ กลางรับเนี่ยก็จะเป็นจอร์จินโญ่นะครับวันนี้ ตัวเชื่อมเกมจะเป็นโทมัสปาเต แล้วก็ playmaker หรือว่าตัวหน้าต่ำเนี่ยก็จะเป็นไคฮาแวร์ต หน้าเป้าใช้เลนโดทอสซา ปีกขวาใช้บูกาโยซาก้า แล้วก็ปีกซ้ายใช้กาเบรียลมาติเนลลี่ ปีนี้เนี่ยอาร์เซนอลสตาร์ทฤดูกาลมาด้วยเกมรับที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่เกมรุกเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ดุดันเท่าปีที่แล้วนะ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเนี่ยอยู่อันดับ 6 เตะ 3 ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 0 ได้ 5 เสีย 1 ส่วนสเปอร์เนี่ยเตะ 3 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 6 เสีย 3 สถิติก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคู่นี้เจอกันทีไรเนี่ยมักจะเป็นฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยที่เก็บชัยชนะไปได้นะครับน้อยครั้งมากๆที่สเปอร์เนี่ยจะชนะ เต็มที่เนี่ยทำได้แค่เสมอ เหมือนกับเป็นบอลแพ้ทางกันนะสเปอร์เนี่ยมักแพ้อาร์เซนอลอยู่ล่ำไป รูปเกมวันนี้ก็มองว่าสเปอร์เนี่ยก็ต้องตั้งเกมบุกตามสไตล์ตัวเองแล้ว แต่ว่าตัวเชื่อมเกมของสเปอร์เนี่ย ไม่ค่อยดีเลยนะ ทั้งอิบบิซูมาทั้งปาปซาเนี่ย เชื่อมเกมจากหลังขึ้นมากลางได้ไม่ดีเท่าที่ควร คือเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอาชีพนะเขาไม่ได้ตัวเชื่อมเกมอาชีพอ่ะมันก็เลยจะแบบค่อนข้างติดติดขัดขัดแล้วก็สเปอร์เนี่ยจะเป็นทีมที่ แกะ press คู่ต่อสู้แล้ว ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้าง ส่วนใหญ่จะแบบชอบมาตายตรงกลาง แต่ว่าด้วยความที่ตรงกลางเนี่ยเป็นกลางรับดีๆ แล้วก็ pressing กันไว เวลาเสียบอลเนี่ย ก็จะทำให้แย่งบอลคู่ต่อสู้กลับคืนมาได้ไว คือตัวเองเนี่ยพาบอลไปเสียเองแล้วก็แย่งกลับคืนเองอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเกมรุกเนี่ยก็ค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้ว มันทั้งซองฮงมิน คูลูเซฟกี้ แล้วก็เจมส์ แมดิสันเนี่ย ไอ้พวกนักเตะพวกเนี้ยคือเขี้ยวเล็บ รอบตัวอันตราย โดยเฉพาะเจมส์แมดิสันเนี่ยเป็นนักเตะแบบ ระดับ the best เลยนะ ในฝั่งเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ย คนที่ฟอร์มยังไม่เข้าตาเท่าที่ควรก็ยังเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับ ส่วนบุกาโยซาก้ากับไคฮาแวร์ตเนี่ยเก่งมาก แบกทีมตลอด มีทอสซากับมาร์ติเนลลี่เนี่ยที่แบบว่า ฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าฝักสักเท่าไหร่นะแต่เกมรับเนี่ยแน่นมาก วิธีการเล่นอาร์เซนอลวันนี้ผมก็คิดว่าอาร์เซนอลเนี่ยน่าจะ pressing เร็ว บีบคู่ต่อสู้ โดยเฉพาะ 5 ตัวแดนบนนะ อย่างปาเต ไคฮาแวร์ตมาร์ติเนลลี่ ทอสซา แล้วก็ซาก้าเนี่ย ก็จะบีบตรงกลางของสเปอร์แน่นๆ หนักๆ แล้วก็ อาศัยจังหวะที่สเปอร์เนี่ยสร้างความผิดพลาดแล้วก็โต้กลับ สวนเร็วเข้าไปทำสเปอร์นะครับ ส่วนสเปอร์เนี่ยก็ บิวจากหลังขึ้นมากลางจากกลางขึ้นไปหน้า ด้วยรูปแบบ pattern ตามสไตล์ของอังเก้เกมรุกเน้นๆ วันนี้ต้องบอกว่าถ้าเจอความเร็วของปีกอาร์เซนอลเนี่ยผมว่างานหนักของสเปอร์แน่นอน แล้วก็คิดว่าวันนี้สเปอร์ก็น่าจะดีไม่พอที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้นะ คิดว่าโอกาสที่จะจบเสมอเนี่ยสัก 50%แล้วก็โอกาสที่อาร์เซนอลเนี่ยจะบุกมาชนะเนี่ยสัก 50% สกอร์เนี่ยเดาว่า ไม่เสมอกันแบบ 0-0 ก็อาร์เซนอลชนะสัก 2-0